พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
น้องฝนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณฝนอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
ฝนจ๋าวันเรื่องราวในวันนี้อาจจะได้แค่หัวข้อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ยี่สิบเอ็ด
คือของหนูอะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูอะเข้ากับเพื่อนของแฟนไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งชายแล้วก็หญิงเลยค่ะเหมือนเหมือนแบบว่าหนูอยู่ผิดที่ผิดทางอะค่ะ
ยังไงยังไงลองลองอธิบายสิ
เราเล่นมุกตลกแล้วไม่ตลกเหรอหรือไง
เออเข้าไม่ได้ยังไงเอ่ย
เออคือเหมือนแบบว่าหนูอะก็คบกับแฟนมานานใช่ไหมคะแล้วแฟนก็พาไปรู้จักกับเพื่อนของแฟนนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้หนูจะพูดถึงเพื่อนกลุ่มแรกก่อนนะคะก็จะเป็นเอ่อเพื่อนผู้ชายอะค่ะเขาก็มีแฟนกันแล้วเขาก็พาเพื่อนมารู้จักกันใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม
พาทั้งแฟนมารู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออเราก็จะไปเจอกันแบบว่าเป็นแบบเป็นปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็น
อืม
หนูอะไรหูหนูหรือแก้มหรือ
แบบว่า เหมือน
แก้ม
โหนกแก้มอะไรที่มันโดนตึ๊ดตึ๊ด
เดินปุ่มอยู่ระวังลูกมันตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดอยู่
โดนปุ่มมันจะตึ๊ดตึ๊ดตลอด
ใช่มันจะเออ
เลยเออ อ่ะ
มันจะกวนนิดนึงอ่ะ
ไปต่อนู่นไป
เออ
ต่อ
ต่ออ่ะกลุ่มกลุ่มแรกแล้วไงต่อนะ
อ่าค่ะ
กลุ่มชายล้วนอ่า
ค่ะ
อืม
ผู้ชาย
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเพื่อนเขาก็มีแฟนค่ะก็พากันมารู้จักกันใช่ไหมคะ
ที่ ค่ะ
อือหือ
พวกหนูก็ไปปาร์ตี้กันก็เจอกันบ่อยอยู่ค่ะ
อืม
แรกๆหนูก็ว่าโอเคเข้ากันได้พอพอหลังจากรู้จักกันไปสักพักนะคะก็ก็เหมือนเอ่อหนึ่งไปลวนลามแฟนของสองอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งใน
หนึ่งไปลวนลามแฟนของสอง
ใช่ค่ะเหมือนทุกคนก็จะมีแฟนแล้วเราก็จะพาแฟนมาเจอกันเพื่อนผู้หญิงก็มาเจอกันผู้ชายก็มาเจอกันเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็เราก็ปาร์ตี้กันแล้ว
ก็คือ เพื่อนน่ะไปลวนลามแฟนของเพื่อนอ่ะอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรยังไงคะ
แล้วผู้หญิงยอมไหม
อุ๊ยก็ไม่ยอมค่ะแล้วเราก็รู้กันว่าเออคนนี้ทำอย่างนี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่โอเคหนูก็เลยบอกแฟนว่าแบบว่าเลี่ยงที่จะไม่ไปเจอเขาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแฟนก็ยังไปอยู่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่โอเคแล้วก็เลือกที่จะพยายามไม่ไปค่ะ
อืม
สำหรับหนูหนูก็เลือกที่จะพยายามไม่ไปค่ะแต่มันก็ยังไปอยู่แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนแล้วแฟนก็พาไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึงค่ะแต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นเพื่อนผู้หญิงค่ะ
เพื่อนผู้หญิง
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงบ้างโอเคอ่ะต่อ
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงค่ะหนูก็ว่าหนูก็เข้าได้ตอนแรกๆแต่ว่าพอล่าสุดเนี้ยค่ะกรกฎาที่แล้วก็วันเกิดเพื่อนหนึ่งในนั้นเขาก็ชวนไปหนูก็ก็ไปปาร์ตี้กันวันเกิดกัน
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาจะกลับอะค่ะหนึ่งในนั้นก็มาแบบมาเฟียมามาเฟียแฟนมาเกาะแกะแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่เข้าไม่ได้นะฝนถ้าแบบเนี้ย
อืม อืมมันคือมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่อยากไปเจอ
คือเพื่อ ใช่ ใช่ไม่ใช่เข้าไม่ได้นะ
ใช่แล้วใช่ค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่แบบ ถ้าตรงนั้นน่ะมันไม่น่าอยู่หนูก็จะพยายามไม่เอาตัวเองไปอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าแฟนก็
ก็เลี่ยงซะอ่า
ซึ่งก็
แฟนก็คะยั้นคะยอให้ไปด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องไป
ก็มันตอนนี้ปัญหาอยู่ที่แฟนหนูแหละที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมประหลาดนะอ่ะถ้าถ้าเรียกถ้าเล่ามาอย่างเงี้ยว่า
อืม
ถ้าเพื่อนผู้ชายที่ยังไปลวนลามแฟนเพื่อนได้อีอีผู้เพื่อนเราก็ยังไอ้แฟนเราก็ยังคบอยู่
อืม
กับถ้าผู้หญิงที่มาลวนลามแฟนของหนู
อืม
แล้วเขาก็ยังไปยุ่งอยู่อันเนี้ยตอนนี้ปัญหาอยู่ที่แฟนหนูแล้วด้วยนะฝน
อืม
ฟังเร็วๆนะ
ค่ะ
เออคือคือคือเหมือนว่าแฟนหนูอ่ะก็ไม่เลือกคบเหมือนกันน่ะก็คบใครก็ไม่รู้อ่ะทีเนี้ย
มันลวนลามเบอร์ไหน
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงลวนลามแฟนเราอ่ะ
เออหมายถึง ก็มาเกาะแขนแบบเดินควงแขนเลยอะค่ะ แล้วหนูก็อยู่ตรงนั้น
ควงแขน
แต่ว่าเขาก็ควงแขนแล้วหนูก็เลยใช้แผนไปกระซิบข้างหูแฟนว่าอยากเข้าห้องน้ำให้พาไปหน่อยเพื่อที่จะดึงแฟนออกมาจากตรงนั้น
เขาเมาปะคะ
ผู้หญิงอะเหมือนเมาแต่ว่า acting อะค่ะพี่
acting เมา
acting
ใช่เพราะเขาก็ขับรถได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
เพี้ยนเพียน
แล้วแล้วแล้วแฟนเรายังไงเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะ
แฟนหนูก็เขาเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะเขาก็จะแบบไม่ค่อยไปยุ่งถ้าเขาไม่มาชวนคุยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นคนเปิดหัวหัวหัวข้อคุยค่ะ
อ๋อมีแค่สองกลุ่มนี้ถูกไหมมีอีกไหม
ใช่อืมที่ที่แบบไม่ไม่โอเคก็จะเป็นแค่นี้ค่ะแต่นอกนั้นก็ไปเจอบ้างปะปายก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะหลังจากนั้นใช่ไหมคะหนูก็ถ่ายรูปแฟนลงลง
โอเค
story ไอ จี ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ติดเพื่อนผู้หญิงที่มาเกาะแกะแฟนด้วยเพราะว่าเขาไปยืนข้างแฟนค่ะแล้วหนูก็แบบ
อ่า
ลงไปว่าหนูก็ใส่แคปชั่นว่าเออเอ้าเอาเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออแล้วแล้วเจ้าของวันเกิดในคืนนั้นที่พวกหนูไปกันนะคะเขาก็มาเห็น
อ้าว
story แล้วเช้าวันต่อมาใช่ไหมคะเออเพื่อนผู้หญิงคนนั้นนะคะก็ทักมาหาแฟนว่าคนที่เกาะแกะแฟนนะคะก็ทักมาหาแฟนว่าเออเนี่ยขอโทษด้วยนะเมื่อวานที่ไปยุ่งไปแบบเกาะแกะอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ฝากขอโทษฝนด้วยนะรู้แหละว่าไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็แล้วเพื่อนก็บอกว่าอ๋อเห็นฝนพูดอยู่แฟนก็ตอบกลับไปแค่นี้แล้วก็แล้วก็จบหลังหลังหลังจากบทบทสนทนานั้นก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อค่ะ
โอเคอ่ะแล้วตอน
คำถามวันนี้คือ
เอิมคือหนูอยากทราบว่ามันผิดที่หนูหรือว่ามันเป็นเพราะว่าผิดที่เขาค่ะ
เพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนแฟนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอากลุ่มไหนอ่ะ
ใช่ค่ะมันมันเป็นเพราะหนูหรือเปล่าที่แบบไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคอันตอบรวมๆแล้วกันก็เนี่ยมันเป็นเพราะ
ถาม
ค่ะ
เพราะหนูหรือมันเป็นที่เขาใครกันแน่ที่เข้ากันไม่ได้
อืมอืมอืมโอเคโอเค โอเคฝนถามถามใครก่อนคะ
ใครก่อนคะ
หนูขอพี่ต้นหอมค่ะแล้วก็เป็นพี่เติ้ลแล้วก็พี่เผือกค่ะ
ค่ะ
มันเป็น feel ชะนีเด็กอะค่ะ <laughs> ชะนีเด็กมันจะมีความ ความ อ่ะอ่ะมันมีมันมีมันไม่มีใครผิดนะมันมีมันมีแค่บางเรื่องที่ควรทำหรือไม่ควรทำอย่าง เรื่องกลุ่มผู้ชายนะที่เขามาลวนลามแฟนเพื่อนก็อาจจะเป็นผู้ชายวัยเด็กแต่นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ มันดูทุเรศฝนไม่ชอบฝนก็ไม่ผิดหรอกแล้วฝนจะเฟดก็ก็ได้เพราะว่ามันเป็นแก๊งที่ทุเรศอันนี้นะคะแต่ส่วนแฟนจะยังคบต่อไหมก็ก็คงเป็นเรื่องของเขาเพื่อนเขาเนาะผู้ชายอาจจะแมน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 แบบแมนแมน crush อะไรอย่างเงี้ยรักกัน ส่วนกลุ่มเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะพี่คิดว่า เออฝนใจเร็วไปนิดนึงในการโพสต์คือ ถ้าเราไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย พี่คิดว่าเราบอกแฟนเราดีกว่าว่า เออช่วย ช่วยแบบห่างๆคนนี้ได้ไหมฝนรู้สึกแบบไม่โอเคเลยนะคะ กับอีกอันนึงถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบแฟนเราแน่ๆ พี่คิดว่าเราไม่ควรปล่อยเวลาที่เขาไปไหนเที่ยวกันเราควรจะไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็การที่ฝนโพสต์ไปแล้วเนี่ยลงสตอรี่ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกแล้วเขามาขอโทษอ่ะ พี่ว่าประเด็นนี้คือจบแล้ว
ค่ะ
อืม ก็คือไม่มีอะไรแล้ว เขาก็แมนๆกันนะในการขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าต่อไปมีอะไรเกิดขึ้น พี่คิดว่าให้เราคุยกับแฟนเราดีกว่า เพราะว่าเพื่อนแฟนก็คือเพื่อนแฟนอ่ะ อืม
ใช่ค่ะเพราะโดยส่วนตัวหนูเวลาหนูไม่พอใจอะไรใช่ไหมคะหนูก็จะยังไม่พูดต่อหน้าแต่หนูจะเก็บมาพูดกับแฟนก่อน
เออ เว้นซะแต่ว่าอีเพื่อนแฟนมาเกาะแกะกับเรา อ่ะ อันเนี้ยแฟนเราควร ควรต้องเลิกคบไอ้นั่นแหละ
อ่าค่ะ
เออ แต่ว่ายังไม่ถึงที่พี่มองก็คือยังยังยังให้สิทธิ์ในการสบายใจของแฟนอยู่ ในการที่เขาจะคบเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าถ้ารู้สึกว่า เออเราไม่ชอบอีกกลุ่มเพื่อนผู้ชายกลุ่มนั้นอ่ะ เราก็อาจจะเฟดไม่ไปก็ได้
ค่ะ
อืม ก็ไม่ใช่ว่าเราเข้ากับเพื่อนไม่ได้นะ พี่คิดว่าสถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วมันไม่ใช่แนวเราอ่ะ ไม่ใช่สไตล์เรา
ใช่ค่ะ
อืม ฉะนั้นการที่ถ้าเกิดแฟนไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ เราไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปก็ได้ มีในแชทถามว่าฝนขี้หึงไหม
ก็นิดนึงค่ะประมาณหนึ่งระดับหนึ่งอยู่ค่ะ
หึงแหละหึงแหละไม่หึงจะโพสต์รูปนั้นเหรอแล้วพิมพ์ว่า
มันโพสต์เร็วไปหน่อย
เออ
ใช่แล้วพิมพ์ว่าอย่างนั้นเลย
คือจริงๆอ่ะใน ในนั้นอ่ะหนูถ่ายวิดีโอค่ะหนูจะถ่ายแบบว่า feel ชนชนแก้วกับแฟนใช่ไหมคะแล้วผู้หญิงเขาก็แบบเอียงหน้ามาพอดีแล้วหนูก็เลยลงแบบว่าขำๆว่าเออเอ้าเอาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆ
ไม่ไม่
เราแซะ
ตอนนั้นหนูไม่ได้มายนะคะ
ไม่ขำหรอกฝนตอนฝนลงอ่ะฝนไม่ลง
แล้ว
หลง
ขำหรอก
ฝนหึง
ใช่ฝนลงให้รู้ว่ากูรู้นะ
ฝนเปิดอ่ะ
อืม
ถูกป่ะ เงียบ เปิด
เออไม่อืมคือแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นก็มาเข้าเข้ากล้องเหมือนกันหนูก็เลยลงขำๆค่ะแล้วหนูก็ลงใน close friend ด้วย
ไม่แต่หนูรู้อยู่แล้วแหละอืม
ไม่หรือว่าวันนั้นหน้าฝนอาจจะออก หน้าออกมาไม่พอใจหรือแฟนเราไปบอกเขาว่า
น่าจะ
เออ มึงอย่ามานี่เนี่ยแฟนกูมันหึง
หนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเพราะว่าหน้าหนูออกด้วยมั้งเพราะว่ามีตอนหนึ่งที่เขาเขาไปเข้าน้ำกันใช่ไหมแล้วเขาก็เรียกเอ่อแฟนหนูไปแล้วหนูก็แบบ หนูก็ไปนั่งตรงข้ามเขาแล้วหนูก็ไม่ไปไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย
อ
พยายามที่จะไม่ไปใกล้เขาเพื่อที่แฟนจะได้ตามมาอยู่ข้างๆเราไม่ไปอยู่กับเขาเขาจะได้ไม่ต้องมาเกาะแกะแฟนอะไรเงี้ย
ืม เอ้าแล้วเย็นนั้นเข้าห้องน้ำไม่มีเพื่อนผู้หญิงอื่นแล้วเหรอ
คือคือเขานั่งหน้าห้องน้ำกันนะคะแล้วเพื่อนผู้หญิงก็ไปไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยแล้วยายนั่นก็เรียกเรียกแฟนว่าแบบ มานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ มามานั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ไปรวมกับเขาอะค่ะแล้วแฟนก็มาหาหนูแล้วแฟนแล้วเพื่อนก็เรียกแล้วแฟนก็ไม่ไป
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็ทำหน้าไม่ไม่ค่อยจอยด้วยมั้งค่ะเขาก็เลยอาจจะรู้ด้วย
อ่า อย่างนั้นก็อาจจะลุ่มล่ามไป เพราะว่าถ้าเพื่อนผู้ชายเรามากับแฟนอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบให้เกียรตินิดนึง
นะเขาคง
ใช่หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันทั้งๆที่หนูนั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็ทำอย่างนั้น
เออ แต่แต่ทีนี้ เออแต่ด้วยด้วยวัยด้วยแหละ วัยอาจจะไม่ได้ทันระวังเรื่องนี้ แต่พี่ว่าเขาแมนพอในการที่เขาขอโทษ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นประเด็นเนี้ยจบแล้ว
ค่ะ
อืม อ่ะ ไปที่ใครต่อดีคะ
พี่เติ้ลปะ
ต่อไปเป็นพี่เติ้ลละกันค่ะ
พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ใช่ใช่พี่เออพี่เห็นด้วยกับพี่หอมนะว่าฝนไม่ใช่เข้ากับเขาไม่ได้ เพราะว่าฝนก็ไปเที่ยวอะไรกับเขาได้เพียงแต่มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่ฝนเห็นแล้วฝนรับไม่ได้ไม่ชอบ
อืม
ซึ่งถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเจอ พี่ว่า
ค่ะ
ก็ถ้าอยู่กับแฟนแล้วมีความสุขเพื่อนแฟนก็ไม่ได้สิ่งสำคัญนะ
อืมเขาบังคับหรือเปล่าเขาบังคับหรือเปล่าว่าฝนออกไปด้วยกันสิอะไรเงี้ย
ถ้าแต่ต้อง ต้องออกไป
ใช่ ค่ะก็ครั้งก็เรื่องเอ่อวันที่เกิดเรื่องเนี้ยหนูหนูบอกว่าหนูไม่ไปแล้วแฟนก็คะยั้นคะยอให้ไปก็เลยไป ให้แฟนสบายใจแล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะ
งั้นก็วันหลังก็บอกเขา
แล้วหลังอ่ะหลังจากนั้นยังมีบังคับอยู่ป่ะ
อืม
อ่าจนถึงตอนนี้ก็ยังยังไม่มีค่ะยังไม่ได้ไปกัน
อ่ะโอเคเขาก็รู้แล้ว
ก็ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องไป แล้วถ้าเขาบังคับก็บอกไม่เอา เพราะว่าฉันไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ ไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ไม่บังคับ
ใช่ค่ะก็วันนั้นวันนั้นก่อนที่จะไปหนูก็พูดแบบที่พี่เติ้ลพูดนี่แหละค่ะ
อืมก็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 ต้องยืนยันแล้วถ้าแฟนบังคับให้ไปก็ด่าแฟน เพราะว่าก็ก็ต้องก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยแฟน เพื่อนกันมาลวนลามแฟนกันแล้วเธอยังแบบ ไม่ว่าอะไรกันเนี่ยอันนี้มันก็เกินแล้วหมายถึงว่าฉันไม่อยากยุ่งก็พอไม่ต้องเอาฉันไปอ่ะถ้าไม่อยากมีปัญหาเพราะฝนก็ต้องรู้แหละว่าถ้าฝนไปฝนก็ไป
อืม
ไปวีน
ชักสีหน้าไปวีนไปทำให้เขาเห็นอีกว่าเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นคือพี่ว่าก็ไม่จำเป็นอยู่กับแฟนแล้วถ้าแฟนดีมีความสุขก็อยู่กันสองคนไปเอาจริงๆมันไม่สำคัญกับเราขนาดนั้นหรอกไอ้เพื่อนแฟนอ่ะนึกออกไหมถามว่าเรากับ
อืม
ค่ะ
แฟนอยู่กันยังไงดีกว่าตอนนี้ถ้ามันโอเคดี happy ดีพี่ว่าถ้าเพื่อนแฟนมีพฤติกรรมซึ่งอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ฟังแล้วก็ขึ้นนะว่าก็ฝนมีสิทธิ์จะไม่ชอบได้ก็อย่าไปยุ่งกับเขาพี่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ดีกว่าไปแล้วก็ไปแสดงอารมณ์ไปแสดงสีหน้าให้รู้สึกว่าฉันไม่อยากมายุ่งกับพวก
แล้วมัน เสียบรรยากาศเนาะอืม
แกเออพี่ว่าอย่างนั้นใหญ่เลยอยู่กับแฟนเราดีกว่า
ค่ะ
และถ้าถึงวันใดวันหนึ่งที่พฤติกรรมรอบๆตัวแฟนมันมีแต่คนประหลาดไปหมดก็นั้นก็ต้องไปตั้งคำถามกับแฟนเราแล้วแหละฝนว่า
อืม
ทำไมเธอเลิกคบคนแบบนี้
ใช่หนูหนูก็หนูก็ถามว่าแบบว่าคุณจะอยู่กับวงจรแบบนี้จริงๆหรอหนูรับไม่ได้อ่ะ
อืม ซึ่งอย่างนั้นสุดท้ายถ้ามันเป็นปัญหาถ้ามากขึ้นกว่านี้ฝนก็ต้องถามตัวเองแล้วว่าฉันจะทนไหวไหมกับผู้ชายที่เลือกอยู่วงจรแบบนี้ วันใดวันหนึ่งถ้าเพื่อนเขามาลวนลามฝนเขายังจะโอเคอยู่ไหมอะไรแบบนี้อันนี้แบบเป็นปัญหาหลังๆแต่ถ้าตอนเนี้ยไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปอยู่กับเขา
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะพี่
อืมแล้วถ้าเธอยังบอกให้ฉันไปอีก เดี๋ยวฉันจะโพสต์ story สามอันเลยนะ <laughs>
โพสต์ story เธอด้วยนะว่า
เออ
ว่าทำไมกูอยู่กับมึงอยู่อ่ะพี่เผือกจ้ะ
ก็คิดเหมือนเติ้ลนะ คืออ้าวลืมเปิดไมค์ ก็คิดเหมือนเติ้ลนะ แต่ว่าไอไอเรื่องปัจจุบันนี้ดูเป็นปัญหาเล็กน้อยอะ ไอประเด็นที่ว่า เออ เราจะเรื่องเยอะไปไหมที่ไม่ไปเจออะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มองข้ามดีกว่า คิดว่ามองไกลๆดีกว่า ไอประเด็นที่ว่าเขาอยู่ท่ามกลางคนแบบไหนดีกว่า
อืม
อันเนี้ย ระยะยาวยังไงก็เป็นปัญหา ถ้าไม่ได้เคลียร์กันก่อน คือตึงหนึ่งตอนนี้เราฟังข้อมูลจากฝนเราเลยไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วกลุ่มสังคมเขาเป็นยังไงกันแน่ คือเท่าที่ฝนเล่ามาเนี่ยสองกลุ่มสองเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เพื่อนยังเพื่อนแปลกๆเว้ยเออเขามีเพื่อนแปลกๆเว้ยอ่ะหนึ่งอ่ะลวนลามแฟนเพื่อนนี่มันไม่ควรคบเป็นเพื่อนละ
เขาฟันนะเขาเพลย์นะเออ อืม
ใช่ไหมสองก็มาลวนลามมาเกาะเกาะแกะแกะแฟนเราทั้งทั้งที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ดูดูเป็นสังคมที่ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยคือพี่พี่เชื่อคำหนึ่งว่าคนเราศีลมันเสมอกันน่ะอืม
ค่ะ
อันนี้น่าห่วงกว่า ว่าเขาอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้เหรอแล้วแล้ว อะไรที่การันตีว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พี่แล้วแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่แบบแบบว่าไม่ค่อยพูดอะค่ะแล้วก็ไม่ปฏิเสธเวลาคนอื่นมาทำงี้กับเขาอะกับหมายถึงแฟนหนูอะค่ะ
มันมัน คือคนเรามันไม่มีใครที่จะยอมให้ เงียบแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือมา <laughs> มันมันมันถ้ามันรุนแรงเกินไปก็คงไม่มีใครมานั่งทนหรอกนอกจากว่าจะศีลก็จะเสมอเสมอกันน่ะพี่เชื่ออย่างนั้นนะไม่รู้สิเอ่อเพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าฝนแบบเรื่องเยอะฝนไม่เข้ากับคนอื่นไม่ได้หรือเปล่าคือมันมีสาเหตุที่ฟังขึ้นนะนะ แต่พี่อยากให้คิดไกลๆมากกว่าว่าแล้วเราจะอยู่แฟนเราจะอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้เหรอ ก็ ก็แปลกๆอ่ะ
ก็ลองดูว่าถ้ามันจะแปลกขึ้นกว่านี้ไหมถ้ามันแปลกก่ว่านี้เราก็ต้อง
ใช
ใช่
เอ๊ะแล้วนะ
เออ
เพื่อนมึงยังลวนลามแฟนเพื่อนได้แล้วมึงมีไหมอ่าต้องคิด
ใช่
เออ
หรือ
แล้วนะ
เออ
ว่าหรือ
มึง
แปลกอ่ะ
ว่ากลุ่ม
ร่วมด้วยไหมอ่า
กลุ่มนี้เห็นสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เออคือยังไง
อืม
หนูหนูคิดแบบต้นหอมเลยถ้าแบบเขาอยู่แบบวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆเขาอาจจะเป็นแบบนั้นไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ว่าแฟนลวนลามแฟนเพื่อนมันยังไงวะ
อ่างั้นงั้นหนูก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วหนูจะทนไหวไหมเพราะตอนนี้เขาเขาเขาไม่หือไม่อืออ่ะเขาก็
เออ
อืม
ไปเรื่อยๆของเขาอ่ะ
ใช่
ก็ก็เราอาจจะมีแวะไปกลุ่มเขาบ้างแล้วก็ดูตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนโอเคอย่าเพิ่งตัดสินเขาจากความรู้สึกเราเอง
อืม
ดูดูค่อยๆดูไปก่อนไหนๆเราก็คบกับเขาแล้ว
ครับคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ